พวกเรา
HPT
Happy
HappyTime
ถึงแล้ววันนี้เราอยู่กันที่ Veranda resort หัวหิน and ชะอำนะคะ ขอไปเช็คอินก่อน เข้ามาก็จะเป็นบริเวณแบบนี้เนาะโอ้คุ้นๆนะ โอเค เดี๋ยวขอเช็คอินก่อนนะคะ หน้า front ค่ะ เข้ามาด้านในนะคะกลิ่นไอของวิลันดาเนาะเขาก็จะเป็นบรรยากาศร่ม คือร่มร่มรื่นแล้วก็อารมณ์แบบเน้นธรรมชาติ นี่เขาแบบทำเป็นแบบว่า น้ำไปจนสุดไปจนถึงแบบสุดหาดเลยนะคะ ว้าวตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณตรงกลางนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะค่อยไปดูตรงห้องพักกันนะคะ น่าจะเป็นตรงโซนอาหารเช้าเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวกันนะโอเคค่ะเดี๋ยวรอคุณพ่อไปเช็คอินนะคะ
เจอกันที่ห้องค่ะ
เจอกันที่ห้องครับ
โอเค โอเค เรานั่งรอเช็คอินตรงนี้นะคะ บริเวณนั่งรอตรงนี้ก็จะเป็นปอโตเขามีพัดลมไอน้ำให้ค่ะ เดี๋ยวเราจะนั่งรอตรงนี้กันหน่อยเนาะ นั่งรอตรงโซฟานุ่มๆนี่ดีกว่าลูกนี่ โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะไปห้องพักกันรอเช็คอินก่อนนะคะ โอ้ยทำไมกลิ้งอย่างนั้น <laughs> ได้เป็น Welcome Drink นะคะ นี่ Welcome to วิลันดาค่ะ เป็นน้ำพันช์ น้ำพันช์เลมอนนะคะ สวยไหม น่าทานจังเลย ลองชิมสักหน่อยอะชิมหน่อย ชิมหน่อย ชิมสักแก้วนึงสิพาตี้ขาได้น้ำพันช์อะชิมให้แม่หน่อย
ห้องน้ำอยู่ไหน
น้ำพันช์ชิมให้แม่ดูหน่อย
ห้องน้ำ
อย่าเพิ่งเข้าสิชิมให้แม่ก่อน ชิมหน่อยค่ะ ลองชิมดู น้ำพันช์เลมอน
แม่
เราชอบกินน้ำพันช์อยู่แล้ว
เรียบร้อย
อร่อยไหม ใช้ได้ไหม โอเค อ่ะค่ะป้าชิมให้แม่สิลูก
อะไรอ่ะ
น้ำเลมอน
เปล่าแม่ห้องน้ำก่อน
น้ำมันคืออะไรอ่ะ
พันช์
มันกลับไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ แม่แล้วห้องน้ำอยู่ไหน
อร่อยไหม ใช้ได้ไหม
โอ้อร่อย
อร่อยอะ <laughs> อร่อย โอเค สดชื่นดีนะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะลองชิมด้วย
เปรี้ยว
เปรี้ยวก็เป็นน้ำมะนาวนะ
ไม่เดี๋ยวเรามี
ห้องพักของเรานะคะ ได้หมายเลขห้อง 501 ค่ะ ของเราจะข้ามมาอีกฝั่งนึงนะคะ ไม่ได้แบบว่าติดตรงวิวทะเลเนาะ เป็นห้อง เดี๋ยวไปดูห้องด้านในค่ะ ต้องมาอีกตึกนึงทางนี้ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปกันเลย เข้ามาแล้วห้อง 501 ค่ะ เดี๋ยวดูห้องกัน ถึงแล้วห้องพักของเรานะคะ ห้อง 501 นะคะ เข้ามาด้านใน ว้าว โรแมนติกไหมล่ะ เห็นไหม โอเค เราจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีหูยนอนกันสบายมากๆแน่เลยอ่ะ โอเค เปิดไฟก่อนได้ไหม ว้าว อ่างจากุชชี่ โอ้ย เดี๋ยวดูกันใหม่ เดี๋ยวดูกันใหม่ โอ้โห เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นในห้องน้ำก่อนเลยแล้วกันนะคะ ห้องน้ำนะคะ โอ้ ในห้องน้ำตู้เสื้อผ้าเขาอยู่ในห้องน้ำนะคะ ที่นี่นะ อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ก็จะมีตู้เซฟให้เนาะ ส่วนตรงนี้นะคะก็ เป็นกระจกบานใหญ่ พร้อมกับ ที่อาบน้ำชักโครกต่อมาด้วยเราขอเดินก่อนอ๋อนี่ชุดคลุมอ๋อห้องน้ำเขาก็ทำแบบว่าไม่เหมือนที่ไหนเนาะ โอเคเป็นแบบนี้นะคะ อ่างอยู่ด้านนอกนะคะนี่ก็เป็นส่วนของห้องน้ำนะคะอุ้ย โอเคอยู่อะ โอ้โห เตียงนอนนี้ของเรานี่จะเรียกว่าอะไร6 ฟุต 2 เตียง6 ฟุต 2 เตียงนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเตียงเสริมเขาให้เพิ่มนะคะตรงนี้ให้เพิ่มเพราะว่าเราขอเพิ่มไปเนาะอยากนอนสบายสบายก็บาร์ตู้เย็นก็ตรงนี้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของขออนุญาตเปิดนิดนึง อ๋อโอเคก็เป็นบาร์กาแฟบาร์น้ำนะคะแก้ว แล้วเสร็จแล้วก็ตู้เย็นค่ะ ตู้เย็นมีค่าใช้จ่ายนะคะถ้าจะดื่มน้ำตามรายการแบบนี้ ทานได้แค่น้ำเปล่านะคะโอเคค่ะเดี๋ยวต้องแอบซ่อนเด็กๆนะคะ โอเคเดี๋ยวจะไปดูตรงข้างนอกกัน โอ้โหฟินฟินกันละงานนี้นะคะเดี๋ยวเราจะตี bubble ให้เต็มอ่างเลยเนาะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าที่แบบนอนแบบชมนกชมไม้ไปนะคะ สะดุดสะดุด โอเคราวตากผ้านะคะ ดูวิวหน่อย เราอยู่คนละตึกนะคะอันนี้ตึกส่วนกลางของตรงนั้นถ้าเราจะไปที่ ทะเลเราต้องข้ามไปตรงนู้นนะคะไม่เป็นไรถือว่าห้องตรงนี้ก็ถือเหมือนเป็นโซนห้องใหญ่ป๊านี่เขาเรียกว่าห้องอะไรอะ pool suite Pool suite villa เห็นเขาเรียกว่าตรง pool suite villa โอเคค่ะ โอเคเราอยู่ที่สระว่ายน้ำกันแล้วนะคะลงมาสระว่ายน้ำ โอ้ที่นั่งตรงนี้ก็คือร่มเย็นนะคะต้นไม้ใหญ่นะคะแล้วก็นี่ให้ดูต้นไม้กันวับยังไง นี่ค่ะที่นั่งก็กว้างนะคะตรงนี้นะคะแล้วเราก็จะชนกับ ทะเลพอดีเลยนะคะก็ เดี๋ยวเราจะนี่ ว่ายน้ำเสร็จนะคะสระว่ายน้ำปิด1 ทุ่มนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปเล่นทะเลไปเดินหาดทรายวันนี้มันบรรยากาศดีมากเลยนะคะคลื่นสงบเย็น ว้าวนี่นี่นี่เด็กอยู่ตรงนี้เด็กๆอยู่ตรงนี้นี่ก็ลอยน้ำไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ จุดเด่นของเขาตรงนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณ ม่านน้ำตก นี่ เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปนะกันนะคะเดี๋ยวให้เด็กๆเข้ามาก่อน ไปแล้วค่ะตรงนี้ตรงม่านน้ำตกนะคะไหนฮับเปอร์วิ่งไปเลยลูก เข้าไปให้หน่อย ไปเลยใครจะกล้าเข้าบ้างไปแล้วฮาร์เปอร์เข้าไปเลยน้ำแรงอยู่นะคะตรงนี้นะ เอาไม่กล้าซะงั้น เอาโชว์เพื่อนๆหน่อยลูกโชว์เพื่อนๆหน่อย ไปเลยดำน้ำดำน้ำ โอ้ย ไม่กล้าซะงั้น น้ำตกลงมาแรงอยู่นะคะโอเค โอเคว้าวเก่ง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  แล้วมีจากุชี่ตรงนู้นด้วย เดี๋ยวไปดูตรงจากุชี่กัน เออตีไปแล้วอีกคนนึงค่ะโอ้ เอา ป๊าป๊าไปช่วยลูกหน่อย เอา ขาก็ลอยอยู่บนแพ ป๊าป๊าไปรอรับฝั่งนู้นแล้วนะคะ ไปได้ไหมลูก ทำไมอยู่ในน้ำวนแบบนั้นน่ะ ป๊าป๊าไปช่วยเหรอ โอ้ย แกล้งลูกสาวแม่ ว้าว โอเคนี่จากุชินะคะผ่อนคลายหน่อยผ่อนคลาย น้ำก็แรงเอาเรื่องอยู่นะคะจากุชิค่ะสระว่ายน้ำปิดทุ่มนึงนะคะนี่ก็เริ่มเวลาโพเพโพเพแล้วนะคะ โอเคเล่นกันไปแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาทานอาหารบุฟเฟ่ที่นี่นะคะวันนี้เขาบอกว่าเป็นพาสต้านะคะเป็น เขาเรียกเป็นเขาจัดเป็นแบบพาสต้าเป็นแบบบุฟเฟ่แล้วก็มีเป็นแบบสลัดบาร์ค่ะเดี๋ยวจะมาดูตอนเย็นเดี๋ยวถ่ายให้ดูด้วย โอเค
จมน้ำตายอะ เฮ้ย
เราจะไปทานนี่เลยค่ะเป็นพาสต้า night นะคะ
พาสต้าเส้นดำนะครับ
โอ้ว้าวโอเคไปลองดูนะคะ
เป็นแบบ
ถึงร้านอาหารแล้วนะคะริมหาดทราย All You Can Eat วันนี้เราจะกินโปรโมชั่นนี้ เป็นพาสต้าค่ะ โอเคเข้าไปดูเมนูกันดีกว่านะ ได้นั่งที่ก็โล่งๆนะคะ แค่พาดูรายอาหารนะคะก็จะเป็นอันนี้นะคะเป็นข้าวผัดค่ะแล้วก็มีเป็นอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นซอสมะนาวนะคะอันนี้ โอเคก็จะเป็นเนื้อไก่ ต่อด้วยซีฟู้ด ลาซานญ่านะ ตามมาด้วย grilled chicken อันนี้ก็เป็นเนื้อไก่เหมือนกัน นี่ก็เป็นเนื้อแกงกะหรี่เนื้อ อันนี้ก็จะเป็น ผักกิว ซุปฟักทองค่ะ โอเคพาไปดู นี่ก็จะเป็นสลัดบาร์นะคะก็เลือกสรรตามใจชอบค่ะโอเค แบบนี้ขนมปัง นี่ก็จะเป็นลายเส้นนะคะนี่เป็นพาสต้าอันนี้เป็นแบบมักกะโรนีอันนี้เป็นเส้นดำนะคะอันนี้ก็จะเป็นพิซซ่าค่ะ
เส้นดำซอสเนื้อครับ
นี่น้องเขาไปเลือกมาหน้าตาแบบนี้นะคะแต่รสชาติเป็นไงลูก ใช้ได้ไหม
อร่อยครับ
ดู อันนี้ก็จะเป็นพาสต้าซอสเนื้อค่ะอันนี้คือทำเอง อันนี้ก็จะเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่านะคะโอเค ลองชิมดูลองชิมดู เป็นไงคะบอกแม่ด้วยรสชาติเป็นไงซอสครีม
อร่อย
เนอะเหรอโอเค ส่วนหนุ่มน้อยคนนี้นะคะของโปรดเขาก็เป็นพิซซ่าหมดชิ้นที่2แล้วดูสิ <laughs> โอเคค่ะ ตรงนี้จะเป็น ให้เลือกเส้นนะคะเป็นเส้นพาสต้านี่เป็นมักกะโรนีเส้นสปาเกตตี้มีสีดำด้วยซอสก็จะมีซอสเนื้อซอส นิดเดียวค่ะซอสคาโบนาร่าแล้วก็ ซอสมะเขือเทศนี่พี่เขาทำให้สดๆเลยมีเชฟทำให้สดๆเลยนะคะกินแบบร้อนๆบาร์ผลไม้อาหารนะคะอันนี้ก็จะเป็น อะไรนะลืมชื่อละ เปรี้ยวๆอ่ะ ใครจำได้บอกหน่อยนะคะ เสาวรสโอ้โหโอ้โห แตงโมหูยเค้กน่ากินมาก เค้กน่ากินมากอุ้ย อันนี้เป็นมะม่วงอ่ะโอ้โหนี่เป็นแคนตาลูปโอเคนี่เป็นเทศกาลมะม่วงหรือไง น่ากินค่ะ ว้าว ได้แล้วนะคะอันนี้เป็นซอสพาสเป็นพาสต้าซอสมะเขือเทศลูกชายมาเบิ้ลด้วย โอเค ไปนั่งทานกันนะคะอันนี้ลูกได้มาอีกจานเอาช่าง mix เหลือเกินอันนี้เป็นเส้นดำคาโบนาร่าเส้นดำอร่อยเหรอลูก
เออเส้น
มันเป็นไงดึบๆก็รึบ
เส้นดำอร่อยครับมาเดี๋ยวผมชิมให้ดูนะครับ
นะ
ร้อนครับ
<laughs> รอก่อนนะ ได้มะม่วงมาแล้วนะคะไหนขอดูใกล้ๆหน่อยค่ะ น่ากินมาก
แล้วมีดอกไม้อยู่ด้านบนด้วยนะคะ
ดอกไม้กินได้ไหมดอกไม้
ไม่ได้
<laughs> น่าจะไม่ได้นะ โอเคลองชิมดูสิแม่อยากรู้มะม่วงหวานหรือเปรี้ยว เอาความจริงนะเอาความจริงนะหวานหรือเปรี้ยว
หวานนะ
โอ้เหรอโอเค อร่อยกินเยอะๆค่ะ อิ่มมากนะคะไปเดี๋ยวเราไปต่อกันเดี๋ยวเราจะไปเดินตลาดหัวหินกันนะครับ บรรยากาศโรงแรมนะคะโอเคโยกๆไปชิงช้านี้นะคะสวยๆนะคะ อิ่มแล้วอิ่มแล้วไปกันแล้วค่ะ เราอยู่ที่ไหนตอนนี้ตลาดหัวหินนะคะ
ยูบิกเต็มเลย
เอาไปดูตลาดหัวหินตอนนี้
รูบิกเต็มเลย
เรามาเจออันนี้
เฮ้ย
โอ้ยวัยรุ่นย่างหมึกแซ่บหรือพั่ว
แต่น่ากินอยู่นะ
ตอนนี้เราอยู่เราได้ร้านอะไรบ้างเราจะเล็งอะไรเราจะกลับมาซื้อเนยกรอบใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
เจ้าเด็ดของที่นี่นะคะเนยกรอบเนยกรอบใครชอบเหมือนกันบ้างเนยกรอบ
ในกรอบ ในกรอบ
โอ้คนเยอะตอนนี้คือฟื้นแล้วนะคะต่างชาติโอ้โหเราเคยมาสงกรานต์ปีก่อนแล้วเงียบกริบแต่ตอนนี้นะ แน่นเพียบ
ฝรั่งเยอะด้วย
ต่างชาติเยอะมากเลย โอเคหาของกินก่อนเมื่อกี้เราได้แล้วนี่กุ้งมังกร
โอ้โห
กุ้งมังกรกุ้งมังกรว้าว
แม่
ใครชอบใครชอบ โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะไปเอาปลาหมึกน้ำจิ้มแซ่บเมื่อกี้เนาะอยากกินจังเลย ไม้ละ60ก็โหดอยู่เด้อ
อุ้ยมี กองทัพกุ้งมังกร
ไม้ละ60ก็โหดอยู่เด้อแต่เขาบอกว่าน่ากิน
ใช่
แล้วเดี๋ยวเราได้อะไรบ้างเดี๋ยวเราค่อยมาบอกอีกทีเนาะว่าเราได้อะไรบ้างเนาะเดี๋ยวเราขอเดินไปจนสุดตลาดก่อนโอเค
แต่ 60 บาทแพงแต่ว่าได้เยอะอยู่นะ
โอเคโอเค อ่ะไป ค่ะจิ้มเลยค่ะ มาแวบน้ำจิ้มร้านนี้นะคะนวลลูกชิ้นปิ้งหมูเนื้อเอ็นไม้ละ10 บาทเดี๋ยวลองชิมดู โอเคค่ะ ได้แล้วซื้อเนยกรอบหัวหินนะคะร้านพี่คนนี้เราจะไปชิมโอเคนะคะ นี่ <laughs> เธอฉันมาล้มละลายที่ร้านของเล่นค่ะ โอ้โห อยู่ตรงนี้แหละเนี่ยพ่อคุณพ่อสาธิตสิคุณพ่อสาธิต
อย่าให้กดดัน
นี่ได้อันนี้เรียกว่าต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กนะโอเคนะ60 บาทเนี่ยร้านพี่คนนี้เนี่ยโอเค ลูกก็หาของเล่นกันแบบว่าจะหมดตรงนี้แหละอ๋อ
ได้ครบหมดยังได้ครบ
ร้านประจำนะคะมาทีไรก็แวะทุกทีโอเค นี่แล้วก็มาด้วยร้านนี้นะคะขนมครก
ร้านขนมครกครับ
รอคิวหน่อยรอคิวหน่อยแล้วเดี๋ยวเรามาชิมค่ะ
ได้กลิ่นหอมมากเลยนะ
อ๋อ เราได้ซื้อหมูทอดร้านนี้ด้วยคนต่อคิวนะคะมาทีไรก็ซื้ออร่อยนะคะ
หยิบเห็นหยิบสิ
มาแวะมาล่าร้านนี้นะคะต้นซอยเลย ซื้อเยอะเลยวันนี้
จริงครับ
ได้เวลาไปทานอาหารเช้ากันแล้วค่ะเดี๋ยวแม่จะถ่ายอะไรอาหารให้ดูนะ เราเริ่มต้นถ่ายรายอาหารให้ดูดีกว่าเนาะเอาแบบคร่าวๆนะคะนี่ก็จะเป็นข้าวเนาะโอเคต่อกันเลยเราจะเลือกกินอะไรดีนะวันนี้
ครับ ต่อไป
เนี่ยผัดผักอุ้ย
อู้ น่ากินอันเนี้ยน่ากิน
แกงกระดูกหมู โอ้แกงกระดูกหมูแกงพริกกระดูกหมูโอ้ไม่ค่อยเคยเห็น
มานี่
แม่ต้องโดนอันนี้แหละผัดผักผัดกับสปาเกตตี้คาโบนาร่าโอ้ไม่ไหวแล้วมั้งกินเยอะแล้วเมื่อวาน
เอ้ยสปาเกต สปาเกตตี้
<laughs> ต่
ไหวนะ
อด้วยอันนี้โอเคแฮมกับเขียวหวานเหรอ
นี่ แกงเขียวหวาน
เป็นครีมซอสอะเป็นครีมซอสลูกชิ้นปลาน่ากิน
ได้
ผัดผักอันนี้มันฝรั่งโอเคแล้วก็จะเป็นมุมออมเด็กอยู่ตรงนี้มุมออมเด็กไข่เจียวไข่กระทะอยู่ตรงนี้นะเราก็ให้เขาทำได้เนาะส่วนตรงนี้ก็จะเป็น
โอเค
น่ากินแต่เดียว
ไข่ดาวแฮมไส้กรอก ฮะ ไข่ดาวแฮมไส้กรอก มีตู้นมเปรี้ยวถูกใจเบบีนี่เรามาด้านนอกหน่อยด้านนอกมีอะไร หมูปิ้งเหรอป้าหมูปิ้ง โอ้ข้าวเหนียว โอ้โห วันนี้เป็นข้าวต้มปลา ติ่มซำนะคะ ด้านนอกจะเป็นติ่มซำแล้วก็จะมีเป็นอันนี้ โดนัททอด อร่อย ร้อนๆเลยนะคะ ร้อนๆเลย โอเค นี่เป็นชานมไข่มุกนะคะ มีน้ำชาโซนกาแฟโซนชาเนาะ เลือกเองได้ตามอัธยาศัย เบรกขนมปังมากมายนะคะ นี่ขนมปังเยอะแยะมากมายอยู่ตรงนี้ สองฝั่งเลย ผลไม้ต่างๆ สลัดบาร์ น้ำก็มีสีสันมากมาย โห สวยงามน่ากิน เอาผมได้อะไร โอเค ไปลองกินปะไปกินก่อน คอนเฟลก ได้หมูปิ้งมาแล้ว อร่อยค่ะคุณ อุ้ยกินกับข้าวเหนียวแบบว่า เฮ้ยได้อยู่นะ รสชาติแบบโหได้ ได้ลูก bubble มากลิ่นกุหลาบนะคะ นี่ซื้อจากหน้า front โรงแรม เดี๋ยวเราจะมาตีฟอง โอ้ทำไมมันเบลอ โอเค เดี๋ยวมาดูกัน
Wow.
ตลาด night market นะคะ หัวหินวันนี้เราอยู่ที่แทมมารีนนะคะ ก่อนหน้านั้นมาเคยมาก็ค่อนข้างจะเงียบเหงา แต่ณวันนี้ปี 2566 คนกลับมาเยอะอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวขอให้ดูเลยค่ะตลาดแทมมารีนหรือเรียกว่าตลาด ชิชดาประมาณนี้เนาะได้เหมือนกัน ของกินมากมายนะคะ แล้วก็ ดนตรีสดเพราะๆโอ้โห เราได้โต๊ะนั่งแล้วด้วย โอเคค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะลองไปดู Kids Club ของวิลันดากันหน่อยค่ะ หลังทานข้าวเช้าเสร็จเนาะทานอาหารเช้าเสร็จก็จะเนี่ย กำลังดีเดินทางไปดูหน่อยว่า Kids Club เป็นยังไงเนาะตอนนี้นะคะ แล้วก็ค่อยไป check out นี่ไงป้ายเขาเขียนแล้ว Kids Club ไปดูกัน ได้แล้วได้แล้วเจอแล้ว Kids Club โอ้ยโอเค เขาบอกว่าตอนนี้ไม่มีเจ้าหน้าที่ดูให้นะคะ เล่นเองทำความสะอาดเองและดูแลเด็กๆเองนะคะ Kids Club เขาก็สไลเดอร์จิ๋วๆกำลังดีนะคะ ก็ห้องเขากว้างอยู่นะได้อยู่นะคะ แล้ววันนี้เรามาเป็นวันธรรมดานะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์แล้วก็คนน้อย โอ้โอตัวอะไรอยู่ตรงนี้นะ โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวผู้ปกครองก็นั่งรอเก้าอี้นะคะ ไม่มีคนนะคะ ห้อง Kids Club เป็นของเราแล้ว ผลงานได้มาแล้วนะคะ ในห้อง Kids Club ของวิรันดา โอเคไหนขอดูหน่อยหมีพูกับคิตตี้
ใครชอบหมีพูกด1ใครชอบคิตตี้กด2นะครับ
อ่ะโอเค ช่วยตัดสินให้หน่อยนะคะ ใครชอบตัวไหนดูผลงานชัดๆ อันนี้คือหมีพู
นี่ค่ะลูกจะมา
อันนี้คือคิตตี้ โอเคค่ะ พวกเรา HPT นะคะ คงต้องขอจบการรีวิววิรันดาหัวหินกันเท่านี้ บ๊ายบาย พบกันคลิปหน้านะคะ